การแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League ที่น่าตื่นเต้นกำลังจะเกิดขึ้น ใครจะชนะในการต่อสู้ระหว่าง Lion City Sailors กับ True Bangkok United นี่คือรายชื่อผู้เล่น 11 ตัวจริงที่ลงสนามรวมถึงข้อมูลเพิ่มเติมที่คุณไม่ควรพลาด ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 เวลา 17 นาฬิกาบนสนามบิชาน สเตเดียมประเทศสิงคโปร์ทั้งสองทีม จะพร้อมท้าทายกันในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 ของ AFC Champions League 2 2025-26 แต่คุณรู้ไหมว่านี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้ชมอาจพลาดไปการจับคู่ทีมเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทั้งสองทีมมีกลยุทธ์และผู้เล่นที่แตกต่างกันอย่างมาก ซึ่งอาจนำไปสู่การแข่งขันที่น่าตื่นตาตื่นใจ รายชื่อผู้เล่นทีม Lion City Sailors 1. อีวานซูซัก GK ประตูของทีมที่เข้มแข็ง 2. โทนี่ดัตโควิด ดาวรุกที่พร้อมทำลายเส้นป้องกัน 3. ลีโอเนลตัน ผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งในการป้องกัน 4. ซีเนงเก ดาวรุกที่มีความเร็วและทักษะ 5. หลุยส์ ปิเรส ผู้เล่นที่มีความสามารถในการควบคุมเกม 6. เลนนาร์ดที ดาวรุกที่พร้อมทำประตู 7. บาร์ตรัมเซา ผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งในการป้องกัน 8. แอนเดอร์สัน โลเปส ดาวรุกที่มีทักษะในการสร้างโอกาส 9. เบลีไรท์ 4. ผู้นำทีมที่มีประสบการณ์ 10. ดิเอโก คอสตา ดาวรุกที่พร้อมทำประตู 11. อัครามอัสเมน ผู้เล่นที่มีความเร็วและทักษะ รายชื่อผู้เล่นทีม True Bangkok United 1. ปฏิวัติ คำไหม GK ประตูของทีมที่เข้มแข็ง 2. เอเวอร์ตัน กอนคันเวส 4. ผู้นำทีมที่มีประสบการณ์ 3. วันชัยจารุณคราน ผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งในการป้องกัน 4. จักรพันธ์ไพรสุวรรณ ดาวรุกที่มีความเร็วและทักษะ 5. สุพันธ์ทองสง ผู้เล่นที่มีความสามารถในการควบคุมเกม 6. ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ดาวรุกที่พร้อมทำประตู 7. วีรเทพป้อมพันธ์ ผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งในการป้องกัน 8. ปกเกล้าอนันต์ ดาวรุกที่มีทักษะในการสร้างโอกาส 9. อีเลียสอันฮาฟ ผู้เล่นที่มีความเร็วและทักษะ 10. ธีรศิลป์ แดงดา ดาวรุกที่พร้อมทำประตู 11. มูเซน อันกาเซนี ผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งในการป้องกัน คุณคิดว่าใครจะชนะทั้งสองทีมมีจุดแข็งและจุดอ่อนที่แตกต่างกัน ซึ่งทำให้การแข่งขันนี้น่าติดตามอย่างมาก อย่าพลาดการถ่ายทอดสดบน YouTube BG SPORTS ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 เวลา 17 นาฬิกาและอย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับ AFC Champions League 2 2025-26 ผ่านลิงก์ด้านล่าง โปรแกรมลิงก์ดูสด AFC Champions League Elite 2 2025-26 ACL ตารางคะแนน AFC Champions League 2 2025-26 รอบแบ่งกลุ่มอัปเดตล่าสุด โปรแกรมบอลวันนี้ตารางบอลวันนี้พร้อมลิงก์ดูบอลสด คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าทีมไหนจะชนะในการแข่งขันนี้และทำไม มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันในส่วนแสดงความคิดเห็น